นั้นถ้าเราสามารถทิ้งลมได้เร็วดุจกระพริบตา พอใจไม่พอใจมาจะเรื่องอะไรไม่สนใจ จะโกรธเจ้านายโกรธพ่อโกรธแม่โกรธเพื่อน พยาบาทเบียดเบียนใครก็ตามในโลกสิงสาราสัตว์นะ อะไรก็ตาม ไม่สนใจ ดับเร็วไหม ดุจกระพริบตาไหมหรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้ว หรือเหมือนหยดน้ำที่หยดลงในกระทะร้อนๆพอโดนกระทะฟับ แห้งไปเลย ฝึก อยู่ที่ฝึก ต้องตั้งจิตขนาดว่าหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบักบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่รู้ถึงประโยชน์นั้นจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี พยายามอย่าหยุดความเพียร ถ้าเรามีสุตตะอย่างนี้รู้อย่างเนี้ยมันเหลืออย่างเดียวคือความเพียรของเรา ความเพียรเราคิดแค่ต่อหนึ่งวันพอทำปัจจุบันแค่นั้น ทำปัจจุบัน เหมือนในพระสูตรที่ตรัสบอกเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ทำปัจจุบันให้อยู่ กับลมหายใจอยู่กับกายมากๆถ้าเราทำงานทำยังไงอยู่กับการงาน นะเหยียดแขนคู่แขนหยิบบาตรจีวรสังคติ นะการดื่มการเคี้ยว การลิ้ม การอุจจาระการปัสสาวะ การมาการไป การหลับการตื่น การพูดการนิ่ง มีความรู้ตัว พูดก็พูดอย่างมีสติสัมปชัญญะได้ พูดด้วยสัมมาวาจาสี่ข้อ ไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้เขา คนเขาแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ถ้าคิดมาแล้วทิ้งอย่าไปเชื่อมัน ต้องเป็นผู้มีอำนาจเหนือคันลองแห่งจิต อย่าให้จิตมันลากไป เราต้องมีกำลังเหนือมัน
เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้ จะเกิดประโยชน์กับ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ ย่อมมีความทุกข์ความสุข ผสมผสกันไปในทุกๆวันนะครับ แต่เมื่อ เราเจอความทุกข์แล้ว เราจะแก้ไขปัญหายังไง แต่ละคนก็ แตกต่างกันไปนะครับ สำหรับ พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อนะครับ ที่เพื่อนๆได้รับฟังไปนะครับ ผมเชื่อว่า จะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ เพราะ คำสอนของ พระพุทธองค์ ในศาสนาพุทธ นะครับ ชัดเจน ดีอยู่แล้วนะครับ ความทุกข์เนี่ย เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะครับ หวังว่า เพื่อนๆทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หาก เพื่อนๆชื่นชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สุดท้าย ฟังธรรม บ่อยๆ ฟังธรรมเป็นนิจ ย่อมเป็นบุญกุศลนะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ